สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่เพื่อนๆชาวราศีมังกรแม่ธาตุดินนะคะ มาวางแผนชีวิตกันค่ะ กับเรื่องราวของชาวมังกรแม่ธาตุดิน เราจะข้ามเวลามาพบกันค่ะ โซเมตนะคะ มาเป็นการศึกษาเรียนรู้กันนะคะ เรื่องราวของคนรักเก่ากับคนรักใหม่ค่ะ เราอ่านดวงดาวของวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แปดไม้ อัศวินถือดาบ เก้าไม้ เก้าเหรียญ สองดาบ The Star หนึ่งไม้ เดือนนี้ทั้งเดือน ชาวมังกรธาตุดิน มุ่งไปที่งานค่ะ งานนี้ก็ทำมายาวนานแล้ว ทำงานเก่านั่นแหละค่ะ การเงินดีมากเลย งานผ่านสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์นี่สำเร็จเป็น The Star เป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จนักเลยเลยนะคะเนี่ยทำงานในหลักแหล่งที่อยู่อาศัยของตนเองก็ได้นะคะ ชาวมังกร ธุรกิจกิจการของตนเองนี้ ทำเองแหละค่ะ เจ้าของธุรกิจค่ะ ประสบความสำเร็จนะคะ การเงิน The Star นี่ก็ การเงินรายได้ก็ได้มาจากการติดต่อค้าขายผ่านสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ สัจจะค่ะ ดาวพฤหัสสัจจะ ดาวพฤหัสวินาศ คนทางไกลผ่านสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์ มาสนับสนุนการค้า ที่ใช้สติปัญญาความสุขุมรอบคอบนี้ในการทำมาหารายได้นี้ ได้เยอะเลยค่ะ จากการงานที่ทำมันยาวนานแล้ว งานนะคะ มุ่งไปที่งาน บุกตะลุยไปที่งาน ขยันขันแข็งค่ะ ร่างกายแข็งแรงค่ะ สุขภาพดี กรรมะการงานก็ ประสบความสำเร็จทำให้ชีวิตสะดวกสบายแหละค่ะ กรรมะดาวศุกร์ และเป็นดาวศุกร์ความ ฟุ่มเฟือยการเงินนี้ดีค่ะ ประสบความสำเร็จกับการที่เริ่มใหม่ งานธุรกิจ ที่เริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆสำเร็จค่ะ ดาวศุกร์ กรรมอาชีพนะที่เริ่มสร้างสรรค์ดาวศุกร์อยู่ในเรือนศุกร์นี้มั่นคง ดีมากเลยค่ะ ก็ได้การเงินจากหลักแหล่งที่ทำมาหากิน ก็เป็นคนที่ ใช้ชีวิต นะเหมือนคนโสดเลยอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน ใช้สติปัญญาความรู้ริเริ่มสร้างสรรค์งาน นะ รุ่งเรืองไปไกลเลยค่ะ สุภะ ความรุ่งเรืองจากการใช้สื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์ ในการ ขยันขันแข็งขยายงานออกไป นะด้วยความ มุ่งมั่นนะไม่เหน็ดเหนื่อยเลยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลย นะประสบความสำเร็จเลยค่ะ ไปดูค่ะว่าเราจะข้ามเวลามาพบกันเนี่ย คนที่ทำงานอยู่กับบ้านนี้ คนรักเก่า มีไหม นะ เป็นคนโดดเด่นเป็นที่รู้จักแล้วค่ะกับงานธุรกิจของตนเอง ทำอยู่ที่บ้านค่ะ ทำสื่อโซเชียลออนไลน์ได้เงินมาเยอะเลยค่ะ ตั้งตัวได้เลยได้การงาน การเงินนี้ก็ได้มาจาก พื้นฐานความรู้ ที่ดีนะคะ คนเก่านะคะดูซิเขาทำอะไร โอ้ยคนเก่าจริงด้วย ห้าถ้วย ราชินีถือถ้วย คนเก่านะ สองถ้วยคนเก่าเพื่อนเก่า ราชาถือไม้ เก้าไม้ก็ยังทำงานเก่าๆเหมือนกันกับชาวมังกรเนาะ อืม คนเก่านั้น เขาเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดีนะคนเก่านั้นเขาก็มีแม่คุณทุนหัวไปแล้วนะ เขาทำงานเก่า งานบุญงานกุศล เป็นคนเก่งนะเป็นกัลยาณมิตรกับ ชาวมังกรนะเขามีคนรักแล้วไปดูค่ะว่ามีคนใหม่เข้ามาไหมชาวมังกร คนใหม่นะแปดถ้วยหนึ่งถ้วยคนใหม่จริงด้วย อ่าเป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล อ่ะมีรูปติดมาด้วย แปดดาบหนึ่งถ้วยราชาถือถ้วยหกถ้วยสามไม้ เจ็ดถ้วยสี่ถ้วยอ่าคนในฝันเลยคนนี้ คนที่ อยู่หนทางไกลอ่ะเป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลคนอีกถิ่นที่หนึ่งนะเป็นรักใหม่ที่ถูกใจของชาวมังกรเลย คนนี้แหละที่จะ มาร่วมธุรกิจเล็กๆด้วยกันนะ เป็น เหมือนคนคุ้นเคยคนเก่าที่รู้จักกันกลับมาเริ่มต้นติดต่อค้าขายกันใหม่นะ ชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลค่ะ เขา คือ คนที่ โสดอิสระนะทำธุรกิจ เล็กๆของตนเองมีธุรกิจเล็กๆของตนเองเหมือนกันกับชาวมังกรเลย นะ เป็นรักครั้งใหม่ที่ถูกใจค่ะ กรรมะการงานอาชีพของเขานี่ก็ ก็เกี่ยวข้องกับ คนทางไกลนะเขาเป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งค่ะเป็นคนแดนไกล การงานอาชีพนี้ ก็เป็นคนที่ ทำงานแล้ว ลงมือทำฝันเป็นจริงแล้วค่ะแต่ใน เรื่องราวของ ความรักนั้น กลับมาติดต่อกับชาวมังกรใหม่อีกครั้งค่ะ ฝันจะเป็นจริงลงมือทำค่ะคนไกลนั้นก็ พบรักใหม่ที่ถูกใจกับชาวมังกรเนาะ มีลูกติดมาด้วย เป็นเพื่อนเก่ากันค่ะ สัจจะ คนที่มีอายุมากกว่ามังกรสัจจะไปอยู่ในเรือน การเงิน คนทางไกลด้วยค่ะ การเงินของเขานี้ ก็ ทำมาหารายได้ มีบุตรหลานบริวารแวดล้อมค่ะ ประสบความสำเร็จ อ่อนโยนดูแลเอาใจใส่บริวารค่ะดูแลธุรกิจของตนเอง ลงมือทำธุรกิจของตนเองสำเร็จ เหลือเพียง การเดินทางนะ จะลงมือ ทำความฝันให้เป็นจริงกลับมาพบกับ เพื่อนเก่าที่คุ้นเคยก็คือชาวมังกรเนาะ คนใหม่ค่ะ โซเมตนะรักแท้คู่แท้มีหนึ่งเดียวค่ะ มีคนรักใหม่เนาะ จะมาร่วมงานกันค่ะ ขยายความสัมพันธ์ขยายการงานออกไปด้วยความแข็งขันขยันงาน หนักงานเก่า ได้มาจาก การใช้สติปัญญาความรู้ค่ะ เป็นคนโดดเด่นเป็นที่รู้จัก กับการงานที่ทำกับชาวมังกรก็ได้พบกับ คนทางไกลค่ะ กำลังจะลงมือทำความฝันให้เป็นจริงค่ะ เขามีความฝันของเขาค่ะ ก็คือการได้ พบกับ เพื่อนเก่าที่คุ้นเคยของเขาจากคนทางไกลค่ะ มีโอกาสมาร่วมธุรกิจการงานร่วมกันนะคะ โซเมตค่ะ เราจะข้ามเวลามาพบกันค่ะ ยินดีกับชาวมังกรกับการพบคู่ คนไกลค่ะ ฟรีดอมร่าเริงสดใสเหมือนนกโบยบินออกจากกรงขังนะคะ เลิฟรักกันและกันค่ะ ความรักเยียวยาได้ทุกสิ่งค่ะ รักตนเองเป็นก็รักผู้อื่นเป็นนะคะ นี่เขาอ่อนโยนเนาะ มีความรัก ให้กับ คนที่อ่อนวัยกว่าที่คุ้นเคยนะ เดินทางมาพบกันค่ะ จะสร้างฝันธุรกิจร่วมกันค่ะ เป็นรักที่ถูกใจของเขานะ ก็คือชาวมังกร เป็นความรักที่อบอุ่นกับ self belief เชื่อมั่นในตนนะคะ ยินดีด้วยค่ะ รักกันและกันค่ะ ความรักเขามารักกันนะคะเนี่ย ยินดีกับ ชาวมังกรธาตุดินนะคะ โซเมตค่ะ เราจะข้ามเวลามาพบกันนะ ได้พบรักใหม่ที่ถูกใจค่ะ ยินดีด้วยนะคะ มีความหวัง มีกำลังใจรอข่าวดีที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนไกลนะคะ ยินดีด้วยค่ะ การเงินดี การงานขยับขยาย ยิ่งขยันยิ่งได้ ความมั่นคงกับการงานที่ ทำ เป็นธุรกิจเล็กๆที่บ้านนะคะ อีกฝ่ายนั้นก็มีความสุข กับธุรกิจส่วนตัวที่หลักแหล่งที่ทำกินนะ คนไกลคนนี้ค่ะ ยินดีค่ะ กลับมาพบกันใหม่ตามวันเวลาค่ะ รอคอยข่าวดีกับการ ที่คนเก่ากลับมาพบกันนะคะ โซเมตค่ะ เราจะข้ามเวลามาพบกันนะคะ